สังคมทุกวันนี้ให้ความสำคัญกับศรัทธา ให้ความสำคัญกับความเชื่อ ให้ความสำคัญกับจารีตมากเกินไปนะ โดยเราละเลยอะไรครับ ละเลยคำว่าปัญญานะ ละเลยคำว่าปัญญา เพราะอะไร เพราะเราเอาความเชื่อนำ เอาความเชื่อ เอาศรัทธา เอาจารีตประเพณีที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเชื่อไว้อย่างไร เคยทำไว้อย่างไร เราก็ไม่ไปศึกษา ไม่พัฒนา ไม่คิด ไม่วิเคราะห์ ไม่ควยนะ ควย คือคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีเสียก่อน ยกตัวอย่างนะ ทุกวันนี้ใครว่าสำนักไหนดีเราก็วิ่งกันไป อดตาหลับขับตานอน สุดท้ายพอไปเยอะๆเข้า มันก็ไม่เป็นไปตามฝัน มันไม่เป็นไปตามคิด สุดท้ายก็ไปเสาะแสวงหาที่ใหม่ เสาะแสวงหาที่ใหม่ หรือว่าช่องทางใหม่ๆ สุดท้ายก็ไม่ค่อยเจอนะครับ เหมือนดังที่สมัยก่อนนะ มีคนพูดบอกว่า โลกเรานี้นะมันแบน คนก็เชื่อว่าโลกแบน แต่พอมีคนมาพบเจอมาคิดค้นมาควย คิดวิเคราะห์แยกแยะสำรวจก็บอกว่าโลกมันกลมนะ มันไม่ใช่แบนเหมือนที่พูดแล้วละ ทุกวันนี้ก็บอกว่ามันกลมแล้วนะ เหมือนสมัยเราเป็นเด็กนะ เราเคยได้ยินไอ้พวกด้วงบินตอนกลางคืนนะ เพราะสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้า มันไม่มีไฟฟ้า มันมีแต่ความมืด แสงสว่างก็จะมีเฉพาะจากดวง จากพระจันทร์เท่านั้น 15 ค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ได้ยินเสียงบื้อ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  ก็มีคนพูดบอกว่า มีคนปล่อยวัวธนูออกมาหากินใบมะพร้าวบ้างละ ก้านมะพร้าวบ้างละ ตอนเช้าๆเราก็เห็นรอยใบมะพร้าวฝิดขาดวิ่น รอยกินเป็นแถวๆเลย เราก็มีความเชื่อว่ามีคนปล่อยวัวธนูออกมากินใบมะพร้าวตอนกลางค่ำกลางคืนนะ แต่พอนานเข้าทุกวันนี้เราเห็นว่า อ๋อ ไอ้ที่มากินใบมะพร้าวไม่ได้วัวธนูหรอก มันคือด้วงมะพร้าว <laughs> นะ เห็นไหม อันนี้ครับ คือการเวลา การเวลาแล้วก็บวกกับอะไรวิทยาศาสตร์เนาะ เพราะว่าอะไรอ่ะ สมัยก่อนนั้นเราเชื่ออะไรก็เชื่อเต็มร้อยเลย เพราะมันไม่มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไม่มีวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไม่มีการสื่อสารใดๆ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ เราก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะ แต่ทุกวันนี้มันถึงกัน มันทันกันเนาะ ใครจะโกหก ใครจะพูดไม่ตรง ใครพูดไม่ใช่เนี่ย ในสุดท้ายมันก็เปิดเผยออกมา นี่ แล้วก็มีการกำกับออกมาแล้วว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นการตัดทอนความคิดวิเคราะห์แยกแยะ การตัดทอนความคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เพราะการคิดแบบวิทยาศาสตร์คือคิดแบบมีเหตุมีผล หาหลักเหตุผลมาวิเคราะห์ หาหลักเหตุผลมาแย้ง ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ละก็อยากจะฝากให้สังคมไทยเรากลับไปคิด ทุกวันนี้คนทำเป็นหมอดูหมออะไรต่างสำนักต่างๆนั้นร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา แต่คนไปหาก็จนเอาจนเอานะมันก็เป็นการให้สตินะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะอย่าเอาศรัทธา อย่าเอาศรัทธาว่าอาจารย์กูของกูดีที่สุด อย่าเอาศรัทธา อย่าเอาความเชื่อ อย่าเอาจารีตนำต้องเอาปัญญานำต้องเอาปัญญานำชีวิต ถ้าเราเอาปัญญานำชีวิตแล้วแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น ความโง่ ความมืดบอดต่างๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นแสงสว่าง อย่า เอาความเชื่อ อย่าเอาศรัทธา อย่าเอาจารีตนำนะครับ สวัสดีครับ